พื้นที่เล็ก หัวใจใหญ่ สานสุขให้คนทุกช่วงวัย ห้วยงู ชุมชนเล็กๆ ในอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทที่มีผู้คนกว่า 4,500 ชีวิต ส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม ทำนาปลูกผักหาปลา และสิ่งที่ทำให้ห้วยงูแตกต่าง ไม่ใช่เพียงขนาดของพื้นที่ แต่คือสายใยของผู้คนที่ผูกพันและเกื้อกูลกัน ความสมัครสมานสามัคคีกันในชุมชน จนกลายเป็นรากฐานความอบอุ่นของหมู่บ้าน ที่นี่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจสร้างระบบ ดูแลคุณภาพชีวิตในทุกมิติอย่างเป็นองค์รวม และยังมีจุดเด่นสำคัญ คือการสร้างผู้นำจากรุ่นสู่รุ่น ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง ผลัดเปลี่ยนกันเป็นผู้นำและเป็นผู้ตามที่ดี ไม่มีใครผูกขาดอำนาจ แต่ทุกคนได้มีบทบาทและมีส่วนร่วมในชุมชนเดียวกัน
จุดเริ่มต้นของตำบลห้วยงูนะคะในอดีตเนี่ยคือมีการทำงานแบบต่างคนต่างทำจึงทำให้ทางตำบลเนี่ยเกิด การหาแนวทางร่วมกันที่จะมีการทำงานแบบการมีส่วนร่วมนะคะเลยเชิญกลุ่มองค์กรแต่ละกลุ่มองค์กรเนี่ยมาพูดคุยโดยนำรูปแบบของกองทุนหลักประกันสุขภาพมาเป็นโมเดลในการบริหารจัดการเพื่อที่จะให้แต่ละกลุ่มองค์กรเนี่ยมีเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนาร่วมกันค่ะ
จุดเปลี่ยนสำคัญของห้วยงูเกิดขึ้นในปี 2546 เมื่อเทศบาลตำบลห้วยงูจับมือกับสถานีอนามัย ประกาศนโยบาย 3D 4 สุข เปิดทางให้ชุมชนได้ทำงานแบบหุ้นส่วนด้วยกัน ถือเป็นก้าวแรกของการสร้างสุขที่ไม่ได้ดูแค่เรื่องโรคภัย แต่รวมถึงการดูแลคุณภาพชีวิตไปพร้อมกัน
ผมเองมาบรรจุข้าราชการที่นี่ตั้งแต่ปี 2546 ช่วงนั้นเราประเมินแล้วนะครับเราเห็นวัยสูงอายุเป็นวัยที่น่าจะต้องมีปัญหาในอนาคต บวกกับชุมชนนี้ในสมัยเมื่อ 20 ปีที่แล้วยังไม่มีความเข้มแข็ง ไม่มีกลุ่มไม่มีองค์กรที่มีความชัดเจนในการที่จะ ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องผู้สูงอายุ ก็เลยเริ่มทำผู้สูงอายุมาในปี 2546
จากแนวคิดหุ้นส่วนจึงกลายมาเป็นบริษัทสร้างสุขห้วยงู ที่นี่คือเวทีกลางที่เปิดกว้างให้ทุกคนเป็นสมาชิกอยู่แล้ว ไม่ต้องสมัคร ไม่ต้องเสียเงิน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะร่วมคิด ร่วมทำอย่างเท่าเทียม โดยเชื่อมโยงกันเป็น 9 เครือข่าย พร้อมขับเคลื่อนงานสำคัญ 5 ด้าน ทั้งเรื่องสุขภาพ สังคม สวัสดิการ เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญที่นี่ไม่ใช่พื้นที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่คือเวทีที่ผู้นำรุ่นเก่าถ่ายทอดต่อให้รุ่นใหม่ก้าวขึ้นมาสานงาน จนเกิดเป็นพลังการมีส่วนร่วม ทำให้ห้วยงูแข็งแรงจากภายใน
ที่เราเรียกตัวเองว่าเป็นบริษัทสร้างสุขเพราะเราอยากวัดผลด้วยความสุขของชาวบ้านใน 5 มิติ เราภูมิใจครับว่าเราเป็นตำบลเล็กๆ แต่เราสามารถเป็นแหล่งฝึกทรัพยากรให้กับหน่วยงานอื่นๆ รวมกระทั่งการศึกษาดูงาน จากที่เราดูงานเราจะเห็นว่าทีมบริษัทเราแข็งแกร่งขึ้น เพราะเขาสามารถได้แลกเปลี่ยน เขาไม่จำเป็นต้องไปศึกษาจากหลักสูตรใดๆก็ตาม แต่เราแค่เปิดบ้านตัวเองให้เป็นแหล่งเรียนรู้ เปิดบ้านตัวเองให้เป็นศูนย์ของการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรเนี่ยคณะกรรมการก็จะแข็งแกร่งมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดเด่น 3-4 เรื่องที่เราภูมิใจอยู่ขณะนี้ครับ
การก่อตั้ง ชมรมผู้สูงอายุเดิมแรกเลยอ่ะมันก็เป็นผู้สูงอายุที่อายุ 60 แล้วก็อยู่บ้าน ต่อมาก็มีการจัดตั้งเป็นชมรมผู้สูงอายุของหมู่ 5 แล้วก็มีกิจกรรมเดือนหนึ่งเจอกันหนึ่งครั้ง มันก็สนุกเนาะผู้สูงอายุเขามาคุยกันเรื่องเก่าๆเรื่องในอดีตเขาก็เบิกบานเนี่ยเขามีความสุข happy เราจะทำยังไงเนาะว่าไอ้11หมู่บ้านเราเนี่ยอยากจะให้เป็นหมู่ ให้เป็นเหมือนหมู่ที่5เราเนี่ย ให้ผู้สูงอายุเขามีความสุขก็เลยขยายผลออกไปพอครบ11หมู่รวบรวมได้แล้วโอ้โหมัน happy มาก
ห้วยงูดูแลคนทุกช่วงวัยอย่างครบวงจร เด็กเล็กได้เรียนรู้ภูมิปัญญาจากผู้ใหญ่ วัยแรงงานก็มีอาชีพ มีสวัสดิการรองรับ ส่วนผู้สูงอายุไม่เคยถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะมีระบบดูแลถึงบ้าน ตั้งแต่นวัตกรรมหุ่นดินสอ โรงเรียนผู้สูงอายุ การดูแลผู้ป่วยติดเตียง ไปจนถึงระบบแพทย์ฉุกเฉินระดับชุมชน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ เพราะหัวใจการมีส่วนร่วมของทุกคน
ระบบของการทำงานของเราเนี่ยได้พัฒนามาเรื่อยๆเนาะจนตอนนี้คิดว่าสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้คนในชุมชนเนี่ยสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วนะคะแต่เราอยากจะที่จะขยายผลให้ครอบคลุมทุกกลุ่มวัยโดยมีโมเดลของผู้สูงอายุเนี่ยเข้ามาเป็นตัวอย่างในการบริหารจัดการโดยใช้ผู้สูงอายุเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นรากฐานในการพัฒนาต่อไปค่ะ
และนี่คือผลลัพธ์ของการคิดแบบองค์รวมที่ทำให้การดูแลครอบคลุมทั้งชีวิต เด็กเล็กได้พัฒนาเต็มศักยภาพ วัยแรงงานมีงานทำ มีสุขภาพที่ดี มีสวัสดิการรองรับ ขณะที่ผู้สูงอายุก็มีโรงเรียน มีอาชีพเสริม และมีการดูแลถึงบ้าน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การบริการด้านสุขภาพ แต่ยังเชื่อมโยงความรู้ ภูมิปัญญา และความอบอุ่นของเพื่อนบ้าน จนกลายเป็นชุมชนที่เป็นมิตรกับทุกวัยอย่างแท้จริง
อยากให้มองถึงความสำคัญของผู้สูงอายุค่ะเพราะว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นแรงผลักดันให้กับชุมชนของเรานะคะและอย่างน้อยเนี่ยเป็นการวางรากฐานให้กับตัวเราเองด้วยทำยังไงให้ผู้สูงอายุเหล่านั้นเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีก็เลยคิดว่าท้องถิ่นเนี่ยจะต้องเข้ามาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุให้มากขึ้นค่ะ
จากวิถีเกษตรที่พึ่งพากัน สู่ระบบสุขภาวะที่ครอบคลุมทุกมิติ ห้วยงูไม่ใช่แค่หมู่บ้าน แต่คือวัฒนธรรมการดูแลกัน โดยการสร้างผู้นำรุ่นใหม่ ถ่ายทอดความรู้ และการมีส่วนร่วมต่อเนื่อง และนี่คือห้วยงู ตัวอย่างของการสร้างสุขภาวะองค์รวม ที่ทุกคนมีส่วนร่วม และก้าวสู่สังคมสูงวัยไปด้วยกัน